ไปแล้วนี่ เดี๋ยวก็มา
แต่งหน้ายังไงเนี่ย
รอเนี่ย
ร่างมันล่างเลย
เขาไม่แปลงร่างถึงไหนวะเนี่ย
ใจ วันนี้พี่กัน
ไปดูสิ
ไม่คืนร่างแน่เลย เฮ้ยคืนร่างหรือเปล่าทำไมหายไปนานจัง อรัญหยอย
เนี่ย
อรัญญาก็ผมหยิกหยอย
ไม่ต้องเลย ก็เมียน่ะสิเพคะทำไมฮะจำเมียไม่ได้เลยยังไง
อรัญญา
เมียหายไปทั้งคนเนี่ยเคยคิดจะตามหาเมียบ้างไหม
แล้วเป็นม้าได้ยังไงอ่ะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาอยากรู้เลย ผมฉันโกรธเสด็จพี่แล้วเสด็จพี่ใจร้ายเสด็จพี่ใจดำพอเมียคนนี้หายเสด็จพี่ก็มีเมียใหม่ไปเรื่อยอะ
ทำไงให้นางกลับเป็นม้าได้ รำคาญมาก
อ้าว
อย่าบ่นได้ไหม
ยังไง
พี่ไม่เคยใจของพี่เนี่ยเสียหัวใจพี่มีแต่อรัญญาเท่านั้นหญิงอื่นหมื่นแสนพี่ไม่เคยแตะไม่เคยต้อง ไอเป็นไรอ่ะ
เปล่ามดมดมันกัดฉุน
ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาง้อผมฉันเลย
ยอดดวงใจของข้า
ผมฉันน้อยใจเสด็จพี่แล้ว
อรัญญา
จำเอาไว้นะเพคะเดือนนี้ทั้งเดือนอด
ทั้งเดือนเลย ทำไงแล้วพวกท่านอดเป็นเดือนเลยทีนี้
น้อยกูอยู่
หมดเป็นเดือนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้งมีที่ลงนี่
ที่ผ่านแล้ว
ลงอะไรอ่ะ
ลงอะไร
ฮะ
กูลงอะไร
เปล่าก็ลงรถมาเล่นลิเกนี่ไง เกี่ยวอะไรก็ทำงานทุกวัน
เอาไม่เถียงไม่มีเงินเหยียบเถียงแล้วสิ
ฉันจะไม่พูดอะไร เดี๋ยวไปข้างหลังเดี๋ยวฉันจะคุยด้วย อรัญญา อรัญญา พูดอะไร เอ้ยอรัญญารอพี่ด้วยโถ่ ที่หายหมด
โง่จัง
ไป ไปนู่นเสด็จพี่พระบิดาไป
ไปไปไป
อรัญญา
ไปตามง้อเมียมาโดยพระองค์ท่านเออ
ไป
เป็นล่อมาไปแล้ว
แล้วไม่ไปอ่ะ
เอ้า
ไป ทำไมไม่ไป ไปสิรออะไร
เอ้า จะให้ไปไหนล่ะ เออ จะให้ไปไหนเอ้า เอ๊ะ
ก็มันหมดธุระของเธอแล้วเธอจะไปไหนก็ไป
ไม่ได้แต่งงานเลย
ฮะ
ตามสัญญาแล้ว
ตามสัญญา ใครสัญญาอะไร
เอ้าที่เขียนสัญญาไว้ว่าทำได้แล้วกลับมาแต่งงานกัน
ใครสัญญาอะไรกับเธอฉันยังไม่เคยคุยเขียน
อ๋อ no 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 ไม่ได้มีสัญญาเขียนเอาไว้เดี๋ยวหาก่อน
ไหนสัญญาเธอสัญญาอะไร
ไปไหนอะสัญญาเออสัญญาอยู่ไหนอะ
ไม่พูดมั่วเลย
มีไหมมวยตัวแล้ว
นี่ถ้า พูดปดเนี่ยพูดเท็จฉันตัดหัวเธอจริงๆนะ
ฝากไว้เปล่า
อะไรอะไร
สัญญา
สัญญาอะไร
เขียนไว้อ่ะ
ใครเขียน
เนี่ย
ใคร
ฝากไว้เปล่า
ไม่ได้เขียนสัตว์ สัตว์รู้ด้วย
อุ๊ย วิ่งไปวิ่งมา สัญญาหายไปแล้วอ่ะ
จะไปตัดหัวเลย
ทำไงอ่ะ
สัญญาหายอ่ะเขาบอก
เดี๋ยว
ทำอะไรไม่ได้ไม่มีสัญญา
ไม่ต้องแต่งงานแล้ว
ยังไงเราก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกไม่หรอกพูดไม่พอใครก็จะไปเชื่อจะเป็นเมียเจ้า
สบายใจ
โอ้ยลากเกียร์เดี๋ยวก็ตก
แต่งงานเลย พิเศษจ้าบรรเลงเลยจ้า
นี่มอนด้วยเป็นมอนด้วย
อยู่หลายประเทศ
เอา
เป็นคนที่ไหนเนี่ย
เอา
เป็นคนที่ไหน
สวยๆเนี่ยเป็นคนเมืองโคนะจ๊ะ
โคเรียเกาหลี
โคราชเออ นะ ตีหน่อย
กินอยู่เขากินอยู่ไม่ว่าง
ฮะ
กินอยู่
ไม่เคยกินไง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีเองก็ได้ตีเองไม่ตีไหมไม่ตีเหรอ
ตีเป็นเหรอ
เอ้า ก็ ก็ก็ก็ก่อนตีห้านี่ หายไปแล้ว
เลิกเล่นเลิกเล่น
เออเลิกเล่นพอจบ มึนหมดแล้วเนี่ย เออตีห้าก็ตี
ตีอะไร
ตีสี่
โอ้
ไม่ได้
กูร้อนแม่งก็พูด
นี่ ขนาด ขนาดได้หลาย ยังเล่นผิดอีกเหรอ
ไม่ใช่เหรอลืมแล้วบอกผิดเลยขอโทษ อาเต้ไปแล้วโอ้ยคนเขาจะหลับกันหมดแล้วเนี่ย
ตีดิ
เตรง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  เตรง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  ปี
แม่งหน้าม้ากระจาย โอ้
ตีทางนี้เดี๋ยวกระแทกไม้ไม้เมยพังหมด
เอาแต่งเลย พอแล้ว
ป้ามีสัญญาฉัน ก็ขัดอะไรไม่ได้แล้วเสียชื่อเจ้าหมดคำไหนคำนั้น
นี่ไงนี่สัญญา
ไม่ต้องแต่งงานหรอกฉันยอมรับเป็นสามีเธอนะ
อ้าว เป็นสามีเข้าหอนี่เหรอ
มีมอนด้วย
ไม่ต้องเข้าหอหรอก
ไม่เข้าหอ หนูไม่ได้แต่งงานนะแต่หนูไม่โสดแล้วนะ
หนูอ่ะจะต้องเปลี่ยนชื่อเป็น ดำดงอเนกลาภลูกท่าเรือ
เอาสองนามสกุล
เดี๋ยวเปลี่ยน เหรอ
เอาสองนามสกุลเลยไง
อืม
อ่า จะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่เธอแหละแต่ว่า ในเมื่อตอนนี้เนี่ยฉันเป็นเจ้าของเธอแล้ว ฉันมีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้กับใครก็ได้
เฮ้ย ไหว
เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของฉันสอนสิงห์ ฉันมีสิทธิ์ที่จะ ตัดสินใจยกให้เธอกับคนอื่นให้คนอื่นดูแล
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงหมายความว่าไงอธิบาย
ก็หมายความว่าฉันยกเธอให้คนอื่นไงฉันไม่มีเวลาดูแลเธอหรอกต้องทำหลายอย่าง
โอ้โห
เออไอ้เปียก
อะ อะไร
รับไปดูแลสักคน
เอาไปง่าย
โอ้
เป็นง่อยซะแล้ว อ่ะงั้นฉันยกเธอให้ในแฉกก็แล้วกัน ไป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 อยู่กันในแฉกเลย
พระองค์ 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 พระองค์
เอา
ไม่เกี่ยวกันเลย
ไปไปไปอยู่กับแฉก
นะ
โอ้ นี่นี่จะต้อง จะต้อง จะต้องไปอยู่กับโจ๊กเหรอเนี่ย โอ้โห มันใส่ฟ้าฟ้าฟ้า อะไรมา
ไอ้
จังหวะเป๊ะเลยเนี่ย
เออเออท่าท่า ก้าวคนนี้
เฮ้ย
อะไรกันนักหนา
เลยไป ลำลำเยี่ยมขันเลย โง่งี้ใครจะเป็นเมียเรา
ไปสักทีเถอะ เป็นคำสั่งเราเป็นเจ้าสั่งคำไหนก็ต้องทำ
ไปเลยไป
ไปรับไปไปดูแล
ก็สั่งแล้วมึงก็ไป